รู้จักการขายออนไลน์นะครับ ซึ่งปัจจุบันมันเป็นช่องทางที่พูดง่ายๆชาวบ้านเราไม่มีความรู้เรื่องนี้ มันมีประโยชน์จริง ๆ มันเป็นโอกาสของชุมชนมากๆ
เด็กๆ อยู่กับโครงการบ้านสวายสอมาประมาณ 3-4 ปีค่ะ เขาทำเรื่องของการพัฒนาสินค้าออนไลน์ ผ่านบนแพลตฟอร์มที่เราคุ้นเคยอย่างเช่น Facebook หรือว่า Line OA มันไม่ใช่แค่การพัฒนาค่ะ แต่ว่าเราจะต้องให้แม่ๆ เขาสามารถทำได้ด้วยตัวเขาเองด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องเกิดการลงมาเรียนรู้ถ่ายทอด แล้วแม่ๆ ก็เปิดใจมากๆ
พอเริ่มต้นได้เข้ามาทำโปรเจกต์นี้ค่ะเราก็ได้สอบถามปัญหาหลักๆของเขา แล้วก็ค้นพบว่าปัญหาแรกของเขาเลยเนี่ยคือการขาดทุนค่ะ ชุมชนเนี่ยมีสินค้าที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ แล้วมีความสวยงามมากๆอยู่แล้ว แต่ว่าทางชุมชนเนี่ยยังขาดความรู้เรื่องการทำธุรกิจ การจดบัญชี การทำ marketing ต่างๆ ให้สามารถต่อยอดขึ้นไปอีก แล้วสามารถสร้างมูลค่าในตัวเองได้มากขึ้นไปอีกค่ะ จดต้นทุน จดบัญชี แล้วสามารถมองเห็นกำไรและการขาดทุนของเขาได้จริง ๆ ค่ะ ตัว Line Official Account เนี่ย เอิญก็อยากให้ชุมชนเนี่ยสามารถรับออเดอร์ผ่าน Line Official Account ได้ สามารถสร้างสัมพันธ์ สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าเก่าๆ ได้ผ่าน Line Official Account แล้วก็สามารถสั่งสินค้าผ่าน Line Official Account ได้จริง ๆ ค่ะ ในอนาคตเนี่ยเอิญคิดว่าสิ่งนี้ก็จะมีประโยชน์มาก ๆ เพราะว่าไม่ว่าเราจะไปทำงานที่ไหนอ่ะตัวธุรกิจที่เราทำเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป การที่เอิญได้มาเริ่มเรียนรู้จากชุมชนสวายสอเนี่ยก็ถือเป็นการเริ่มต้นในการนำความรู้มาปรับใช้ที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการศึกษาควบคู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน